เอาละมอนรอบนี้พี่พร้อมแล้วไม่พูดเล่นไอ้เหี้ยกูมีแค่ stun gun กับ crowbar
วอโคบ้าเหมือนกัน กับโซดาทั้งหมดเจ็ดขวด เม็ดคิดติกหกขวด
พี่ไม่เหลือพี่ไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้
ทำไมอ่ะ
ฮะ ก็ก่อนหน้านี้พี่งัดกับเวนติโก้พี่ใช้ทุกอย่างที่พี่มีในการเอาชีวิตรอด
ผีมันเมินกูอะ
เดี๋ยวไปเล่นด้วยแล้วเจ็บ
นอนโดนนอนแล้วชี้
กูใส่อยู่หน้าถ้ำ
เออชี้ลากมันมาให้ตีหน่อยดิอยากได้เวลอ่ะ
ผมพามันลากมาหาเลย
แล้วเราปล่อยเช้าอย่างนี้บ่อยๆไม่ดีอ่ะมันเสียเวลาแล้วก็ไอ้นี่ด้วย
เจอคน
ไปยืนปั๊มผีกันดีกว่ามาแล้วแบบแบบปืนกันตอนเช้า
ผมอยู่หน้าถ้ำมันเลยตอนนี้ ใกล้ถ้ำมันเลย
พี่เห็นคนเดินอยู่ในป่าไม่รู้มันหรือเปล่าแต่มันเป็น
กด X หน่อยดิวะ
คนคน
มันคือกู มันคือกูอ่ะ เอ่อมันทำ
เออใช่เดินมาแล้วพี่เดินมาแล้ว
ทำงาน ทำงานอยู่อ่ะหมายถึงซิกเซนกูใช้งานไปแล้วอ่ะ
เอ็นเอ็น มาแล้วพี่แถบ เฮ้ยระเบิดไม่อยากยุ่งกับระเบิด
ไหนด้วยไหนด้วยไหนด้วย
แถบแล้ว
ฮะใครได้มีดอีกแล้ววะ
ตาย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 ไหนด้วย
แถบแล้วแถบแล้วแถบ ได้ มากิน
โอ้
ไปกันดีกว่าได้หาตู้ปืนดีกว่า
ไปหาตู้เป็นไงไหม
มาแล้วยิบ
ไอ้เหี้ยซิกซิกเซนนี่ไม่ได้ช่วยจับผีเลยอ่ะ
ครับ
สามสิบวิทันปะวะเดี๋ยวรอดักฆ่าผีก็ได้มีแบททับอยู่
แล้วมีปืนมีกระสุนใช่ไหม
ไม่มี
มีนัดหนึ่งอ่ะ
ไม่มีทางตายหรอกนะกูบอก
มีทั้งสามคนผัดกันแทงก็ได้เนี่ยมีเวทคิงกันปะล่ะ
<laughs> มีมีหนึ่งอัน
พี่มี
เออ
น้ำยา
เมดคิด
เนี่ยเดี๋ยว
กรอบ
สองอัน
ผัดกันแทงก็ได้
ถึงแล้ว
มีแล้วกดรหัสเลย
ที่อะไรเนี่ย โคตรโจเรือน
เดี๋ยวเราเห็นไม่เหมือนกันเลยรหัสเนี่ย
แล้วทำไมมึงโปกันวะอาม
อ่ะผมปักแถบก่อนแล้วกัน เปิดได้ปะหรือว่ารอเช้า
ได้เปิดได้พี่เปิดได้ละ เปิดรหัสถูกละ
ที่อะไรอ่ะเฮ้ยเก็บได้ทุกคนเลยปะ
ปืนขึ้นแล้ว
เก็บได้คนเดียวอ่ะ
มันเห็นมันเอาบังกัน
เฮ้ยเก็บได้ทุกคนอย่าบังกันอย่าบังกันเก็บได้ทุกคน
เจอทุกคนเลยเหรอ
เอ้ยกูมีปืนอะไร
ได้แล้วได้ไปแล้ว
อ้าว
อีก
ไม่มีกระสุนให้ด้วยกระสุนให้เริ่มต้นสองนัด
ไม่อะไรอ่ะมี
เอาแหละปืนกระสุน
กูมีปืนแล้วกู reload อะ
มันให้กระสุนมาเริ่มต้นสามนัดอ่ะ
ผมกำลังล่อมันไปอ่ะผมอยู่หน้าถ้ำเลย
ในปืนมีกระสุนสองนัดเหรอ
มันมีสามครับ
เฮ้ยกูได้สามนัดอ้าว
ไม่สาม
ไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ
แค่ตรงนี้เนี่ย
ไม่เราถือปืนแล้วมันแบบว่าใช้ first person เล่นไม่ได้แล้วอ่ะ
เล่นได้ กด
ได้ดิ
ขวาขวาค้าง
เออมันต้องคลิกขวาค้างไงปกติมันไม่ต้อง
ไม่
เป็นใครอ่ะ
ไม่มึงกด R หรือเปล่า
อ๋อเหรอ เออว่ะทำไมวะกด R คืออะไรอะ
อ๋อกด R คือไม่ไม่รับไม่รับ
กด อ้าว เปลือง
ฮะ
มันเติมกระสุนยังไงอ่ะ
โอ้ยรู้สึกเจ๋งไว้แย่กลับกลับกลับมาพร้อมกระสุนเนี่ยกลับมาพร้อมถือปืนเนี่ย
อ้าวยิงกูก็มีกระสุน infinity เลยดิ
ทำไมอ่ะออกเกมเข้าใหม่เหรอ
มีตังไงเป็นพันอ่ะ
อ้าว เฮ้ยไปกลับร้านขายของไอ้น้อง
ไม่ได้ใครอ่ะอ๋อคนคนคน
เอ้ยตอนนี้อยากรู้ว่าใส่กระสุนเพิ่มยังไงอ่ะ
ใส่ไม่ได้พี่
เขากด R แหละมั้ง
อ๋อ
หรือเปล่า หรือมีกระสุนก็คือใช้ได้เองเลย อย่างนี้ก็ให้คนหนึ่งฉาย ยู วี แล้วก็ เรีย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 
ปัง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 อ่ะไปเดินกลับไปดีกว่าไป
แล้วมันปิดแล้วเอ้ามันปิดขังคนด้านในแล้ว
ให้พี่ยกแคบอ่ะ
เอากันเองวะ
เฮ้ยมาแล้ว
กูยิงไม่โดน
ก็มัน
โอ้ว้าวสตันหน่อย
ยิง ยิงไม่โดนเลยไม่โดน ตาย
<laughs> โคตรไว
มาดิกูวิ่งไปซื้อกระสุนละเจอกันเลย
เออแล้วใส่ไม่ได้แล้วมันติดกูดาว
<laughs> เกมอาจจะเปลี่ยนเยอะเลยนะ
โอ้ยยิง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 แค่มาเดียวผีตายเลย
แต่ฟังไม่โกรธเลย
โกรธก็โกรธเถอะไอ้เหี้ยจังหวะเนี้ย
มีปืนแล้ว
บอกตรงว่าเลือดรีก็ยังรีโง่เหมือนเดิมอะ ขนาดใช้ตั้งขนาดใช้สองสอง
เอาเก็บ
perk stack เลยนะ
อย่างน้อยก็ passive income แต่ว่า
อ่ะไม่เถียง
ผมมี ผมมีจี้ร้อยแปดสิบแล้วตอนนี้
ร้อยแปดสิบเลยเหรอ
ร้อยแปดสิบเลยเหรอ
ยังไงอะ
ยิงยิงวิ่ง
นับอย่างเดียวเลยไงวะ
อย่างเดียวเลย
เราจะมีหน้านะวิ่งแบบบ้าคลั่งเลยเหรอ
เออแต่ไม่ได้อย่างเดียวเลยร้อยแปดสิบเลยบวกอีกนี่อีกมีเท่ากับมีร้อยร้อยแปดสิบสาม
มันดู stat ยังไงอะ
คือกะหวดกันมันให้ตายเลยใช่ไหม
กาวิ่งแล้วกาขวด
กูซื้อ rifle ammo เลย
โดนไง โดนนะว่า ต้องใส่อย่างเงี้ย
ยังไง
นี่เหลือไม่เป็นไอ้กดอ๋อต้องกดที่กระสุนอ๋อใส่อย่างนี้ใส่ดีนะ
อ่าคลิกเมาส์ขวาเหรอ
ไม่พี่กดที่กระสุนเลยพี่กดคลิกธรรมดาเลย ถือกระสุนแล้วกดคลิกเลยพี่ถือกระสุนแล้วกดคลิกเลย
ยังไงนะ อ๋อ left mouse button
แล้วกระสุนจะเข้าใน รังรังปืนละ
เฮีย reload ยากเหมือนกันนะ
พร้อมยิงละ ไม่ต้องไม่ <laughs> เกมนี้ไม่มีหลบดีเลย
มาเลยกูพร้อม reload
นี่ไงกูวางตรงนี้แม่งเลยกับดัก
เฮ้ยอย่างนี้เราก็ล่าเลย
ลาผีแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวความอยากรู้ของผมอะว่าระเบิด
ไอ้ยมันมีคนนอกมีปืนด้วยเหรอ
นะ
มันมากับเราเนี่ยเหรอเนี่ย
ไม่ไปเอากับเราไม่เอากับเรา
เนี่ยเป็น
ปล่อยพลัง
ปืน ปืนมีแค่หกนัดอะ
สามเหลี่ยมแปดโอ้ยแม่งเปลี่ยนแล้วว่ะ
มาเปลี่ยนแล้วเหรอี
เอาด
ใช่ใช่
จำไว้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 
ไอ้ดิวโล
ฮะ
ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่นะ
เมื่อกี้
นกเปล่านกคู่
มึงคิดว่าครั้งต่อไปมันสามารถ drop เป็น เอ็ม สิบหก ได้ไหม
อยากรู้มีแต่อะไรกระสุนไรเฟิลนะเว้ยที่บอกว่าอะไรวะ
แม่ง drop มาเป็นบาซูก้ายิงอัดดู
มันไม่มีจริงๆเนี่ยมอนมันกลัวเราใช่วะ
เหี้ยแมงมุม หรือว่ารอบนี้มันกลัวแล้ววะ
เหี้ยเราคือไอเกมกำลังเดินมาหาแต่ว่ามีเพื่อนเดินมาหาไอเกมทีเนี่ยมันไม่แปลงร่างคืออะไร
มาตันหน่อยใครมีบ้าง ต้องมี ยู วี เว้ย มาตันหน่อยใครใครจะตันบ้าง
โอ้ยปืนหมดแล้วปืนลูก
เปลี่ยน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 สายเปลี่ยนสายเปลี่ยนสายเปลี่ยนสายเอาเอา
มาตายนะ
ไม่ตายว่ะหมดแม็กก็ไม่ตายว่ะเฮ้ยมันไม่ได้ไอ้นี้มันไม่ได้
เล่นตรงแบบไม่ได้
ก็เฮียละแรงอยู่
โธ่ อาม
ไม่น่าเลย
จีในจี
เมื่อกี้ลุมยิงมันก็ไม่ตายง่ายนะเว้ย
ยิงไม่โดนพี่ผมยิงไม่โดนอ่ะ
ยิงไม่โดนหรือเปล่า
ปืนแม่ปืนเขาโบราณเลย
เนี่ยผมว่าอันนี้ชัวร์กว่าเนี่ยที่ผมวางอันนี้น่าจะชัวร์กว่า
ยืนบ้าหรือบ้าเหมือนกันเลย
ไอ้เหี้ยคนจะตายด้วยดิ
ผมว่าอันนี้ชัวร์กว่า
ตายแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
พอมีปืนแล้วมันฮึกเหิมเว้ย ไม่ฟรีเรียนใครเนี่ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมาหาระเบิดกูนี่ มานี่มานี่ระเบิดกูเนี่ยหน้าโดน
แล้ว อยู่ไกลๆระเบิดเลยอยู่ไกลระเบิดก่อนเลยอย่างแรก
ระเบิดกูหน้าโดน
โอ้
ไม่ตาย
ตายเลย
เรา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 ยิงยิงตายเลย
ตายเลย ตาย
ไอ้เหี้ยระเบิดมึงอย่างอย่างตึงอะ
สามลูกสามลูก
ถือระเบิดกู
ยังเหลือยังเหลืออีกสองลูกเลยเนี่ย
อย่างหรือสองลูกอ่ะเพราะว่ามันใช้ประมาณสามลูกเลยสี่ลูกสี่ลูกถึงจะตาย
เมื่อกูกระสุนมันเติมไม่ได้
ใช้สี่ลูก
ไอ้เหี้ย skinwalker บอกไอ้เหี้ยแบบนี้ก็เกินไป
เดี๋ยวกูโกรธแล้วนะกินวอลเกอร์บอกเดี๋ยวมึงโดน
นี่กูวางอีกลูกนี่สามลูก
แต่ถ้าเกิดมันมากลายร่างเพราะระเบิดมึงก็ไม่โอเคนะเพราะงั้นเราจะไม่มีระเบิดใช้ต่อ เราควรจะเอาให้รู้แล้วรอดไปเลยอะระเบิดควรไปใช้ตอนฟ้าเป็นสีอย่างนี้ไหมอะ เออขวาขวา อามอน
ตัวจริง
อะ เห็นไหม มาละอุ้ยเหี้ยใครเดินตามกูเนี่ย มาแล้ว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  เอาไงล่อใส่ระเบิดไหม
ตบเนวี่ตบเนวี่
ล่อ
เอ้ายิงเฮ้ยยิงเข้าหัวสตันยิงเข้าหัวสตัน
หนึ่งที หนึ่งที
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไปเลย
เอ๊ะ
มึงโดนกับดักตายเหรอกับดักก็ทำ damage
ปืนปืนด้วย กับดักก็ทำ damage แต่น้อย
เอาเลยมีเงินอย่างงี้วิ่งหาของเลย แต่ยิ่งหาของบ่อยของยิ่งเกิดใจว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย เกมแม่งเปลี่ยนไปเยอะจริงว่ะ
กระสุนไม่พอ
เปลี่ยนแนวเกมเลยอ่ะแรกๆกลัวหลังโดนไล่ล่า
เออ
ตาละล่าแล้ว
เนี่ยแต่เวลาคลิปมันก็ขึ้นซ้ายบนนี่หว่า แดงเขียวอือเลยอ่ะ จาโกโนหกห้าสามสองแฮชกิฟเต็ดเฮดไลท์ทูมิเตอร์เบิร์กน่ะ กูเดินขนาดนี้ยังไม่เจอของว่าเดอะฟักฮาว ยิปปี
ทีละแปดสิบยังไม่พอเลยพี่เอาไปดิ
เอ่อเอาละขออนุญาตเอาไปทางหน้าของ ไปต่อ
เนี่ยทีละแปดสิบไม่พอวิ่ง
แอดแวลูเลย เฮ้ยมีอัพสเตลด้วยเหรอพวกเนี้ย
เร็วเหรอมีด้วยเหรอ
ได้กว่าสตันดูเรชั่น
กูว่า stun duration น่ะน่าสนใจ แต่ stealth นี่ค่อนข้างไร้สาระ
ร้านนานขึ้น
จุกเลย
ในเงียบขึ้นเหรอเมื่อเราเติม วี พี มันก็นี่นะ
กูสบายใจแล้วว่าไอ้เหี้ย ได้เวลาไปอาบน้ำแล้ว เล่นเกมอื่นได้แล้วไอ้เหี้ย
สบายใจคืออะไรวะนะตำรวจ
เดี๋ยวที่เหลือคือเอ่อหาเวลากลับเข้ามาเล่นเพื่อเก็บของทอง
กู